บางนาตราดนะครับก็มีการผนึกกำลังการของภาคเอกชนนะครับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่อยู่ที่บริเวณถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่5นะครับรับผู้ป่วยได้ถึง
ค่ะ
450 เตียงนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งโรงพยาบาลสนามนี้นะครับก็คือโรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare MQDC EEC Engineering Network TNB Media Global และมูลนิธิธนินเทวีเจียรวนนท์มูลนิธิอริยวรารมและมูลนิธิพุทธรักษานะครับเขาก็ ช่วยการเรื่องของการก่อสร้างเรื่องระบบปรับอากาศถังบำบัดน้ำเสีย และบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยนะครับ โรงพยาบาลสนามนี้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยวัดปรัดเปรียงถนนบางนาตราดกิโลเมตร 5 ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยตัวโรงพยาบาลจะเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ติดระบบปรับอากาศระบบกระจายการระบายอากาศที่ปลอดภัยทั้งในโรงพยาบาลและภายนอก 6 เต็นท์นะครับรวมทั้งหมดเนี่ย 450 เตียงโดยจะรับผู้ป่วยสีเขียวและสีเหลืองอ่อน และมีโรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare รองรับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเปลี่ยนเป็นหนักขึ้นโดยโรงพยาบาลได้ขยายห้องผู้ป่วย ICU เพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วยทั่วไปและจาก โรงพยาบาลสนามด้วยนะครับนี่ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันของภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ